ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักตามผังลายนะคะ ตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่20ลายมันจะค่อยๆขยายออกมาแบบนี้ เสื้อตัวนี้ลายที่โชว์จะเป็นโชว์ด้านเพอนะคะ แล้วก็แต่งลายแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF178 เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอขยายลายนะคะ EP นี้จะเป็น EP 3 หลังจากที่ EP 2 เราถักขอบคอเสื้อนะคะ โดยที่ยังไม่ได้เก็บนะ ขอบคอเสื้อใช้ 3.5 มิลในการถักนะคะ ความสูงตรงนี้ 20 แถวค่ะ เราจะได้หน้าตาเป็นชิ้นงานแบบนี้นะคะ ไหมดามจะอยู่ข้างใน แล้วก็พอครบ 20 แถวเสร็จแล้วไม้นิดไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ใช้ 3.5 เหมือนเดิม เคเบิลจะยังใช้เป็นเคเบิลเส้นสั้นก่อน เดี๋ยวพอจำนวนห่วงมันขยายออกไปสักประมาณถึงแถวที่ 14 นะคะ ให้มันขยายออกไปก่อนจากเดิมนะคะ ที่เราเริ่มต้น พอมันขยายออกมาแล้วจำนวนห่วงมันแน่น พี่เมย์จะเปลี่ยนเป็นเคเบิลเส้นยาว ทีนี้เราจะถักตามผังลายค่ะ ผังลายตรงนี้นะจะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ก่อนที่จะมีการถัก จะโพสต์โชว์ผังลายแบบนี้ก่อน คุณสามารถ capture หน้าจอตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ เวลาอ่านผังลายมันจะอ่านจากขวาไปซ้าย เรามาดูสัญลักษณ์ลายก่อนนะ สัญลักษณ์ลาย ลายที่มันเป็นตัวว่างๆเนี้ยที่เราเห็นในผังตรงนี้ทั้งหมดไม่มีความหมายนะคะ ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีขีดแบบนี้ อันนี้คือลาย purl นะคะ ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดลงแบบนี้นะคะ อันนี้คือลาย knit ต่อไปนะ ลายที่มันเป็นตัว L แบบนี้ อันนี้คือการถัก knit back นะคะ แล้วคล้ายๆตัว L แล้วมีขีด ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นการเพิ่มห่วงโดยที่ดันมาจากข้างหลังนะคะ ดันมาจากห่วง purl เพิ่มห่วงขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวรวบ เดี๋ยวตอนถักจะถักให้ดูนะคะ ตัวนี้ รวบแล้วก็ไขว้ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ 3 ขีดลงมาแบบนี้ ตัวนี้คือการถักรวบให้มันหายไป2ห่วงนะคะ SL2 K1 part over นะคะ ตัวนี้คือ K2 together สัญลักษณ์ที่ตรงข้าม K2 together ก็คือ SKP ตัวกลมๆนี้ yarn over ตัวที่เป็นตัว V แล้วก็มีเลข3นะคะ ตัว V แล้วมีเลข3 ตัวนี้ค่ะ ตัว V แล้วมีเลข3 ความหมายของมันก็คือในหลักตัวเนี้ย หลักเดิมที่เป็นการถัก knit back 1 หลัก ถักขยายออกมานะคะ 3 หลัก ถัก3หลักใน1หลัก ความหมายของมันนะคะ เป็นการเพิ่มห่วง ตัวนี้เป็นกากบาทแบบนี้นะคะ ข้างล่าง3 ข้างบน9 อันนี้คือการรวบ3ห่วงนะคะ 3ห่วงให้ได้9นะคะ3ครั้งให้ได้9เดี๋ยวจะถักให้ดูนะคะตัวนี้ สัญลักษณ์หลักก็จะมีอยู่เท่านี้ ช่วงแรกเราจะถักตั้งแต่แถวที่1นะคะขึ้นมาจนถึงประมาณแถวที่20ประมาณนี้ค่ะ แถวที่20นี่นะคะ เวลาอ่านลายมันก็จะอ่านแบบนี้ ดูช่วงลายที่เป็น1 2 3อย่างนี้นะคะ4 5 6เห็นไหมครับมันจะขยายลายจากเดิมเลยที่เราถักฐานคอเสื้อตัวนี้มันจะเป็นการถัก knit back แล้วก็ purl 2นะคะพอเราขึ้นแถวที่1ปุ๊บมันจะขยายลายออกมา เป็น knit back เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มหลักตัวนี้ออกมานะคะเพิ่มหลักตัวนี้โดยการที่เป็น purl นะคะอันนี้เป็น knit นะคะ ถักออกมาเป็น3อันนี้เพิ่มห่วงเพิ่มห่วง เดี๋ยวค่อยๆถักตามทีละแถว ผังลายถ้าคุณต้องการคุณตามไปได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา EP 3 จะเป็นการถักตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่20ค่ะ เวลาเราถักนะคะตาม marker ของเราตัวนี้มันมีทั้งหมด22ลายพี่เมย์จะสาธิตก็คือลายเดียวชุดลายเดียวแล้วที่เหลือเราถักซ้ำเหมือนเดิมนะคะ มาดูชุดลายชุดที่1นะแถวที่1พอหลังจากที่เราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เป็น knit back ถัก knit back เหมือนเดิม ถัก knit back นะคะ knit back จะแทงห่วงด้านหลัง สัญลักษณ์ตัวต่อไปมันเป็นการเพิ่มห่วงโดยที่งัดขึ้นมานะคะ งัดขึ้นมาแบบนี้แล้วถัก purl ทีนี้ไหมมันจะต้องขึ้นมาข้างบนก่อน แทงข้างหลังขึ้นมา ถัก purl แล้วเราก็ถัก purl 2ห่วงนี้ เหมือนกันค่ะ knit back ถัก purl นะคะ purl มันจะเป็น purl บิดอะค่ะแต่เราไม่ต้องบิดก็ได้เรา purl จากข้างหลัง purl เพิ่มห่วงขึ้นมา ห่วงเดิมเลยนะในช่องตรงเนี้ย มันมีอยู่6ตอนนี้มันจะเพิ่มเป็น8 2 4 6 8เพิ่มแบบนี้ทุกช่องค่ะ วิธีเพิ่มห่วงนะคะ อันนี้เราถัก knit back นะพอถัก knit back เสร็จแล้วปัดไหมมาข้างบนนะคะห่วง purl เราเอาเข็มตรงนี้นะช้อนอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ช้อนสวนแบบนี้ ให้มันบิด นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็ถัก purl ซ้ำ นี่ถัก purl นะมาดูอีกครั้งนึงนะ อันนี้ถัก knit back มาดูวิธีถัก purl นะคะ purl back นะ นี่ค่ะ เข้าแบบนี้แล้วดึงห่วงตัวนี้ออกมา บิดมัน นี่แล้วเราก็ถัก purl ตัวเดิม ที่หลักเดิมอะค่ะ มันจะถัก purl ออกมา2ตัว นี่ ที่ถักแถวที่1อีกครั้งนะคะ ถัก knit back นะ พอ knit back เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นการถัก purl back ที่ห่วง purl นะคะ แล้วก็ถัก purl front ที่ห่วงเดียวกัน ต่อไปเป็น purl front knit back ต่อไปนะคะ ปัดไหมขึ้นมา purl back purl front แล้วเราก็ถัก purl อีกรอบ เลื่อน marker 1ช่องมันจะเพิ่มจาก6เป็น8ต่อไปนะคะ แถวที่2ปัด marker ลง ตรงนี้ก็จะเป็น knit back purl นะคะ3ตัวที่เราเพิ่มเมื่อกี้ แล้วก็มาชุดนี้ถักซ้ำเหมือนกัน knit back แล้วก็ purl front ถักวนจนครบค่ะ อันนี้เป็นแถวที่2วิธีถักแถวที่3นะคะ แถวที่3พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น2ชุดนะคะ ชุดขวากับชุดซ้าย ชุดขวาถัก knit back แล้วก็ถัก purl 3ตัว ต่อไปนะ ห่วงนี้ ที่เป็นตัว V แล้วก็เลข3ปัดไหมลงค่ะ เราจะเป็นเพิ่ม3ห่วงลงไปในห่วงเดียวนะคะ โดยที่แทง knit back 1นะ หมุนขึ้นมา แล้วก็แทงลงไปซ้ำ1ห่วงเพิ่ม3แล้วก็ purl ค่ะ3ตัว เราก็ถักด้วยลายนี้นะคะวนรอบจนครบนะคะแถวที่3ต่อไปเป็นแถวที่4แถวที่4วิธีถักชุดขวาถักเหมือนเดิม knit back มันจะถักเหมือนเดิมขึ้นไปจนถึงแถวที่17นะคะข้างขวา knit back แล้วก็ purl 3ตัว ลายที่ต้องระวังคือลายด้านซ้าย ตัวนี้มันจะถักขยายออกมาที่เราเพิ่มห่วงเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็น knit 3 1 2 3นะคะ knit 3ตัวแล้วก็ purl 3ตัว อันนี้เป็นแถวที่4พี่เมย์จะถักให้ดูเป็นคู่นะคะ3 4ต่อไปก็จะเป็น5 6เนี่ยค่ะ เราก็ถักวนต่อจนครบ วิธีถักแถวที่5นะคะ แถวที่5กับแถวที่6กับ pattern จะเป็นอันเดียวกันนะคะลายขวากับลายซ้าย แถวที่5ถักแบบนี้ถัก knit back แล้วก็ถัก purl 3ตัวนะคะ purl front ลายที่เรามีการขยายออกตรงนี้ถัก knit ปกตินะคะ knit front มันจะมี knit front กับ knit back นะคะดูดีๆนะ แล้วก็ purl ปกติค่ะ แล้วเราก็เลื่อน marker ต่อไปเป็นแถวที่6แถวที่6ถักเหมือนแถวที่5 knit back purl front 3 purl ต่อไปนะคะ knit front 3 purl front 3 5กับ6ค่ะ ถักแถวที่7กับแถวที่8นะคะ แถวที่7นะ ลายนี้ หลังจากที่เราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางขวาถักเหมือนเดิม knit back purl 3มาดูลายนี้ ลายนี้นะคะ เราจะยกห่วงข้างในค่ะ ยกห่วงข้างในข้าม2ห่วง พอยกข้าม2ห่วงเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ปัดไหมลงไปนะคะ เราถัก knit ถัก yarn over ถัก knit แล้วเราก็ถัก purl 3ตัว แถวต่อไป แถวที่8ขวา กับซ้ายนะคะ ขวาถักเหมือนเดิม knit back purl 3แล้วก็ซ้ายนะคะจะเป็น knit 3 1 2 3แล้วก็ purl แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นแถวที่7กับแถวที่8นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่9กับแถวที่10นะคะ แถวที่9ค่ะเราเลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จเรา ถักฝั่งทางขวาก่อนนะคะขวาถักเหมือนเดิมซ้ายจะมีการเพิ่มห่วง ขวานะคะ knit back แล้วก็ purl 3ฝั่งทางซ้ายจะมีการเพิ่มห่วง วิธีเพิ่มห่วงแรก เป็น purl back นะคะ จากห่วงที่เป็นห่วง knit ตัวนี้ purl back แทงมา อันนี้ purl นะคะ purl แล้วห่วงเดียวกันเนี่ยค่ะ ถัก knit ห่วงหน้า อีก2ห่วงถัก knit แล้วพอมาฝั่งทางนี้ purl back อีกรอบหนึ่ง ปัดไหมขึ้นมา purl back ที่ห่วง purl แล้วเราก็ผลัก purl ด้านบน ถัก2ห่วงที่ห่วงเดียวกัน ต่อไปนะคะแถวที่10ขวามือกับซ้ายมือ ขวามือนะคะ purl ถัก knit back ก่อนแล้วก็ purl front 3ต่อไปเป็นลาย purl ต่อไป knit 3แล้วก็ purl 4เลื่อน marker knit back แล้วก็ purl 3ต่อไปเราจะเปลี่ยนไม้ knit นะคะเวลาเราเปลี่ยนไม้ knit เราจะพักอันขวามือตัวนี้ก่อน พักไว้ ใช้ห่วงพัก ถอดตัวนี้ออก หมุนทวน แล้วใช้ตัว หมุดในล็อกไว้ แล้วไม้ knit เอาไปใส่ในเคเบิลเส้นยาว ล็อกค่ะ ปลายตัวนี้เราก็ล็อกไว้กันหลุด เราจะใช้เคเบิลเส้นยาวถัก พอถักวนรอบเคเบิลเส้นสั้นมันก็จะหลุดออกไป แล้วเราก็ย้ายหัวจากเคเบิลเส้นสั้นไปใส่เคเบิลเส้นยาว เราก็จะถักตามผังลายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย purl knit 3แล้วก็ purl 4ถักด้วยลายแถวที่10นะคะวนรอบ ต่อไปเป็นวิธีถักแถวที่11กับแถวที่12นะคะแถวที่11กับ12ฝั่งขวามือถักเหมือนเดิม แตกต่างตรงซ้ายนี่นะ ข้างขวาทำเหมือนเดิมนะคะ แถวที่11พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้ว knit back นะคะ แล้วก็ถัก purl 3ตัวค่ะ1 2 3ตัวนี้เป็นตัวที่4พอตัวที่4เสร็จแล้วต่อไปสัญลักษณ์ตัวนี้ นี่นะคะเราจะยกห่วงที่3ข้าม2ห่วง แล้วเราก็ถักห่วง knit นะคะ knit yarn over knit จบด้วยลาย purl 4ตัว เลื่อน marker เสร็จแล้วถักแถวที่12ขวามือถักเหมือนเดิมนะคะ knit back แล้วก็ purl 4ตัวค่ะ2 3แล้วก็4ข้างบนเป็น knit นะคะ knit ถักปกติ1 2 3จบด้วย purl 4ตัว อันนี้เป็นแถวที่11กับ12เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น13กับ14นะคะ แถวที่ถักเหมือนกันนะคะแถวที่12แถวที่13แถวที่14ถักเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่15นะคะแถวที่15ฝั่งขวามือถักเหมือนเดิมฝั่งซ้ายมือมันจะรวบ แล้วหลังจากนั้นมันจะถักเหมือนกันขึ้นไปอีก2แถวนะคะ16กับ17 มาดูแถวที่15ก่อน แถวที่15 knit back แล้วก็ purl front purl front ทั้งหมด4ตัว เราจะรวบ3ห่วงนี้นะคะ ให้เหลือห่วงเดียว ลายที่ใช้ถักก็คือ slip two นะคะ slip two จากซ้ายมาขวา knit one pass over ก็คือยกไอ้2ห่วงตัวนี้ข้ามห่วงแรก งานจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักลาย purl 4ตัว อันนี้เป็นแถวที่15นะคะ ทีนี้มาดูแถวที่16 16กับ17ถักเหมือนกันนะ ถักแบบนี้เลื่อน marker พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้ว ปัดไหมลงไป ถัก knit back ถัก purl front 3ตัว 4ตัวนะคะ แล้วลายที่เป็นลาย knit ตัวนี้ก็ถัก knit back แทงด้านหลังแบบนี้ ต่อไปก็เป็นลาย purl 2 3 แล้วก็4ลายที่ถักเหมือนกับแถวที่16ก็คือแถวที่17ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่18นะ วิธีถักแถวต่อไปนะคะ จะเป็นแถวที่18แถวที่18จะเป็นการถัก3ห่วง แล้วก็เพิ่มจำนวนห่วงตรงนี้เข้าไปเป็น9นะคะ วิธีถักนะ เราจะต้องประคอง ไม้นิดให้ดีนะคะ ตรงนี้ จะยากนิดนึง เราจะแทงทะลุแบบนี้นะคะ ถ้าแทงไปข้าง3แทงไปทั้ง3ห่วงนะคะ แทงข้างหลัง เหมือนเราจะถักนิดแต่เราไม่ถัก แล้วเราก็ยืดห่วงนิดนึงนะ พอยืดอย่างนี้เสร็จแล้ว ป้อนห่วงเข้าไป ดึงออกมาเป็น1นะคะ1พาดไหม แทงเข้าไปอีก เป็นห่วงที่2พาดไหม ป้อนห่วง5แล้วนะคะ6 7พาดไหมเป็น8แล้วก็อีกห่วงหนึ่งเป็น9นะคะระวังตรงห่วงสุดท้ายนี่ ดึงมันออกมา มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ทั้งหมด9ห่วงลงไปใน3ห่วงนะคะ หลังจากนั้นก็ถักตามผัง เป็น purl 2 knit back แล้วก็ purl 4 เลื่อน marker เสร็จแล้ว แถวต่อไปนะคะ แถวที่19มันจะขยายห่วงตรงนี้ออกมาเป็นการถัก knit จะต้องได้ทั้งหมด9หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9เป็นการขยายจาก3เป็น9แล้วเราก็ถักตามลายนะคะ purl 2 knit back แล้วก็ purl ค่ะ ถักวนไปนะคะนี่เป็นแถวที่19เดี๋ยวมาดูแถวที่สุดท้ายของ EP 3เป็นแถวที่20 yarn over knit 2จบด้วยการถัก SKP พอ SKP เสร็จแล้วมันก็จะถัก knit นะคะ knit back ถัก purl ค่ะ4ตัว ถักแบบนี้ไปจนครบนะคะ แล้ว EP ต่อไปนะคะ EP 4เราจะมาถักแถวต่อไปแถวที่21ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะถ้าคุณต้องการผังลายคุณตามไปที่เว็บไซต์ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกันถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะคุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube เมธินีแฮนด์เมดเป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะเดือนละ50 บาทคุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังวิดีโอได้ทั้งหมดเลยนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ